จุดสูงสุดของ spot คาดการเอาไว้คือ 2,600 ยังมองนะผมไม่ได้ทิ้งนะครับ 2,600 นี่ผมไม่ได้ทิ้งนะ บวกลบ 1,000 เดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมยังไงบ้าง บวกลบ 1,000 อาจจะจบ 2,500 เลยก็ได้ หรืออาจจะไหลถึง 2,700 เลยก็ได้ กรอบ100-200 เหรียญไม่ได้กว้างนะครับ นะที่คุณเห็นมันลูดลงมาเมื่อช่วงสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็150 เหรียญไปแล้วนะ เพราะนั้นไม่ได้กว้างมากนะครับมันไม่ได้กว้างเกินไปหรอก บวกลบ100ขอโทษไม่ใช่บวกลบ 1,000 เขียนผิด นี่คือภาพรวมทั้งหมด นะแต่อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้อาจจะมีแรงกดดันจาก คนที่ซื้อมาด้วยสงครามสักนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นมองว่าพักแล้วก็เดี๋ยวลุ้นขึ้นกันตามนี้นะครับ Q4 เริ่มฟื้น Q1 Q2 น่าจะเป็นช่วงพีค ปัจจัยทางพื้นฐานตัวเลขที่จะต้องคอยดูประกอบก็คือ CPI ที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ผลกระทบจะเป็นตามนี้ ช่วงต้นๆอาจจะ sideway down ช่วงกลางๆเริ่มตึงได้รับได้รับไหวแล้วก็ 2% 2.5% ลงมาก็จะเริ่มบวกทอง จะเห็นทองเป็นเทรนด์กลับขึ้นมาอีกครั้ง นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับจากในช่วงนี้ก็จะเริ่มมาบวกทองแบบตรงไปตรงมาอันนี้ตอบสนองต่อตลาดแบบตรงไปตรงมานะครับผมให้โซนคนเล่นไว้3 section หลักๆก็คือ 36,000 ลงไปใช่ไหม ที่อธิบายให้ฟังทุกวันเนี่ยจะเล่นยังไง 36,000 คนที่ถือ 36,000 ถึง 39,000 จะเล่นยังไง คนที่ถือตั้งแต่ 39,000 ขึ้นไป จะเล่นยังไงอันนี้ผมอธิบายหมดแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปไล่ให้นะครับผมขอแบ่ง section ของคนออกเป็นหลักๆตามนี้ แต่เดี๋ยวจะไปไล่ให้ ก็ใครอยู่ในช่วงโซนไหนก็พิจารณาดูเดี๋ยวไล่ให้ครับสักครู่หนึ่งนะ ขึ้นอีกรอบสุดท้ายน่าจะประมาณเดือนไหนคิวคือผมให้เป็นไตรมาสดีกว่าแหมถึงขนาดเดือนเลยผมว่ายากไปนิดนึงเพราะมันต้องดูบริบทใกล้ๆเหตุการณ์ที่คือตอนนี้ผมมองได้เป็นไตรมาสเพราะเราต้องไปรอดูเงินเฟ้อจะลดเมื่อไหร่จะอะไรยังไงถูกไหมแต่ถ้าเกิดไปเป็นเดือนเลยเนี่ยมันตอบยากครับขอดูบริบทใกล้ๆยิ่งใกล้ภาพมันก็จะยิ่งชัดก็จะสามารถโฟกัสได้มากขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ จานเทขายหมดแล้วจะเข้าซื้อที่ราคาเท่าไหร่ทองแท่งเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับเดี๋ยวมาเราไล่ภาพเทคนิคกันหนักๆก่อนวางแผนสำหรับการเล่นในปีนี้กันนะครับจะเอายังไงเดี๋ยว ไปครับ ภาพวี เดี๋ยวค่อยไล่รายละเอียดราคากันอีกครั้งเพราะว่า มันจะได้ดูรายละเอียดด้วยนะครับเพราะว่าเดือนกับวีคเนี่ยยังไม่เห็นรับย่อยเลยนะเดือนกับวีคนี่มอง 2,200 2,250 ไม่ออกเลยนะครับ ถูกไหมมันไม่มีอะไรเลย เนี่ย เห็นไหมขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่าผมลุ้น 2,200 อยู่เพราะอะไรเดี๋ยวต้องดูในภาพเล็กนะครับอันนี้แปะไว้ก่อนเอาตามโครงสร้างใหญ่ของมันก่อน 2,180 ถึง 2,000 2,180 กลมๆไปกลมๆนะครับ ถึง 2,150 นี่คือ ไม่รู้ทดสอบตรงไหน อาจจะลงเร็วๆ มาทดสอบตรงนี้หรืออาจจะลงช้าไปทดสอบตรงนี้ได้ไหม ได้ทั้งสิ้นครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่น้ำหนักค่อนข้างมาทาง ช่วงนี้นะ ช่วงแบบเดือน2เดือน3เดือนนี้นะ แต่อย่างที่บอกมันก็จะมีรับย่อยๆมาแต่ว่ามันจะเป็นรับเล็กแล้วไง2250 2,200เท่านี้มีย่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่เอาเป็นว่าให้ระวังไว้ก่อนเกิดขึ้นได้ครับ ราคาปิดมาด้วยการตกเทรนด์ครับ นะราคาปิดมาด้วยการตกเทรนด์ ถ้าจะกลับขึ้นมาได้ เดี๋ยวมีจุดที่จะกลับขึ้นมาได้เดี๋ยวบอกให้ตอนนี้มันมองไม่เห็นไม่ใช่ไม่บอกมันมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดให้ประเมินจากตรงนี้ราคาตกเทรนด์ครับเทรนด์ที่ต้องบอกว่าไอ้นี่แหละไอ้ภาพเดือนก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเดือนจะไปต่อนะต้องค้ำให้อยู่นะ ก็คือไอ้ 2,300 กว่าๆเนี่ยไอ้การยืนตรงเนี้ยถ้าเกิดมองตรงนี้ถ้าเกิดให้คุยกลมๆก็คือ 2,350 ก็ยืนไม่ได้ เห็นไหม ยืนเทรนด์ไม่ได้ครับ พอราคายืนเทรนด์ไม่ได้มันก็หมายความว่าก็มีโอกาสจะพักซึ่งจุดพักอาจจะมาตรงนี้มาตรงนี้นี่คือจุดที่จะพัก เพราะนั้นให้น้ำหนักมาก่อนทางนี้ไปก่อนแต่เดี๋ยวเห็นการฟื้นตัวเราค่อยว่ากัน นะครับก็ปิดหลุดก็ต้องมองน้ำหนักนี้นะครับ อีก3 วีคสุดท้าย เพิ่งจะเริ่มเดือนอีก3 วีคสุดท้าย อีก3 วีคจากนี้เอายังไง อย่างที่ผมบอกว่าภาพเดือนผมให้อยู่2น้ำหนักก็คือไหลลงเลย แล้วฟื้น กลับ ก็ลงแหละแต่อาจจะเป็นทรง หรืออาจจะยกมาแล้วทุบ หรือ ฟื้น sideway ทุบ เห็นไหมน้ำหนักคือต้องบอกว่าไอ้กรณีพวกนี้เกิดขึ้นได้หมดนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าน้ำหนักรวมๆมันก็คือค่อนไปทางลงนั่นแหละแค่มันจะลง เร็วแล้วฟื้นหรือลงช้าแล้วลงลึก น้ำหนักรวมๆก็คือลง นะครับทีนี้ถามว่าอ้าวไอ้วีคเนี้ยจะเป็นน้ำหนักยังไงเดี๋ยวผมขอไปแกะให้ที่4ชั่วโมงจะมองเห็นชัดหน่อย4ชั่วโมงจะเห็นตรงนี้ชัดหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้น เล่นตรงไหน คนเล่น4ชั่วโมงนะ คนเล่น4ชั่วโมงนะฟังให้ดีนะครับรอครับรอการเล่นในกรอบนี้ โซนนี้คือของถูก อันนี้คือแพง ผมไม่ได้เขียนผิดถูกอยู่ข้างบนแพงอยู่ข้างล่างสำหรับขา short ถูกต้องแล้ว นี่คือคนเล่น4ชั่วโมง รอครับ คุณจะรีบเข้าซื้อก่อนตรงนี้ก็ได้ หรือจะรอเข้าโซนแล้วได้ราคาที่ยิ่งถูกขึ้นไปอีกก็ได้ถือว่าเป็นโซน short ทั้งหมด เป้าหมายไปเอาที่ไหนถ้าคุณเล่น4ชั่วโมง ถ้าคุณเล่น4ชั่วโมงก็ต้องเอาเต็มปากเต็มคำหน่อยไปรอโซนล่างขาย ผมใช้คำว่า close sell ไม่ใช่บอกว่าขายแล้วไป short เพิ่มไม่ใช่ เป็นการ close sell ก็คือปิด ไม้ sell เพื่อทำกำไร ไม่รู้ตรงไหน มันอาจจะ sideway ไปก่อน ออกข้างไปเลยทั้งสัปดาห์กูไม่ไปไหนแล้วออกมาในลักษณะของ การ sideway แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปลุ้นสัปดาห์หน้าทุบได้ไหมก็ได้ มันอยู่ที่ว่ามันกรอบมันกดดันลงมาแค่ไหนด้วย นะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ซึ่งแท่งเทียนก็จะออกมาแบบนี้ เน้นว่านี่คือคนเล่น4ชั่วโมง คนเล่นชั่วโมงอีกเรื่องหนึ่งแต่กรอบเดียวกันนี่แหละแต่วิธีการมันจะ บิดกันนิดนึง แต่สไตล์คล้ายๆกัน3 20 20ถึงเท่าไหร่ดีข้างบน45ได้ไหม45 40ถ้า40จะมานี่45 2,345 ถึง 2,350 โซนด้านล่าง ให้เป็นโซนนะครับ โซนนี้นะ โซนนี้นะ ตั้งแต่ 2,320 Short only ครับ